ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่สามเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระทงไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอกับสเปอร์นะครับผมได้ต้องให้ใส่เชลซีไปในราคาเสมอนะครับให้ได้ย้ำเพิ่มไปอีกหนึ่งราคานะครับได้ต่อราคาปอปอไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเชลซีเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดและบอลเต็งตัวอื่นอีกหลายตัวที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสิบสี่วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับรวมถึงยังมีสเต็ปสามตัวอีกหนึ่งบินที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็แต่เต็มๆมาทั้งหมดทุกตัวเลยเหมือนกันนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปไปทั้งหมดเก้าตัวนะครับกินเต็มเหลือบวกมาแปดตัวและเจ้าไปหนึ่งตัวนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสามบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลูตันทาวน์เจอกับเอเวอร์ตันนะครับลูตันอยู่อันดับที่สิบแปดของลีกนะครับส่วนเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบห้าของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏปรากฏว่าลูตันบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างลูตันสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมดสามนัดเลยนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้วูฟแฮมตันมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมดสามนัดเลยนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างลูตันจะไม่ระบบสามหกหนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีรอดบัคลี่ไทชองและก็คาตันมอริดนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันจะไม่ระบบสี่ห้าหนึ่งนะครับนำทัพมาโดยอับดูไลดูกูเร่เดอะไวท์แม็กนิวและก็แจ็คเอริสันนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างลูตันมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ลูตันดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ใส่ลูตันทาวน์ไปในราคาเสมอนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ใส่ลูตันทาวน์ไปในราคาเสมอนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ